ค่ะสวนใบข้าวค่ะห้องน้ำเพื่อแห้งขึ้นมา เอ่อ เราจะพามาดู ต้นทุเรียนนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ เออระยะอย่างเนี่ยไข่ไก่อะก็ไข่ไก่ ไอไข่นกกระทาเออกำลังดีไข่นกกระทาเลยพี่น้อง จะรอดจะร่วงไหมเนี่ย ตัวหางแย้ก็มี หางแย้ยังไม่ไหม้ก็มี ไข่นกกระทาก็มี ที่สำคัญนี่เลย มีทรงเป็ดเยอะมาก ทรงเป็ดก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ ก็ อย่างที่เห็นล่วงไป ล่วงตามกันไปเลยนะ ตัวนี้เราให้ ตอนแรกว่าจะให้ เพิ่มทีละห้า ก็ ตอนแรกว่าเพิ่มทีละ เออเราเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะ เออจาก ห้างเงียใหม่นี่ ตอนแรกสิบ เนี่ยก็ขึ้นเป็นสิบห้ายี่สิบ คือโลนอะมันนี่ ระยะนี้กำลังน่ารักปุกปิกเลย จะรอดจะร่วงไหมเนี่ย เดาไม่ออกเลย อันนี้ก็ เพิ่มทีละห้านะคะ ตั้งแต่หางแย้นี่เริ่มไหม้ได้ครึ่งหนึ่ง เขาไหม้ได้ครึ่งหนึ่งนี่เพิ่มแล้ว จากสิบ สิบห้า ยี่สิบ เพราะว่าถ้าเพิ่มเร็วเขาจะช็อกนะคะ แล้วก็จะร่วง ก็เพิ่มเอาทีละห้าเอา ก็ดูดินด้วย ดินว่าเวลาเราเปิดน้ำใส่เนี่ย มันเปียกมันซุ่มแห้งบ่ เราต้องเบิ่งดินเอานำค่ะ ดินแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ทำใจค่ะเนี่ย ทรงเป็ดกระไร มีแต่เป็ด ต้นนี้แห้งคัก ตอนแรกคิดว่าต้นนี้ คิดว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทุกคน ช่วงหนึ่งน่ะ มันเป็นเหมือนน้ำขาด เห็นบ่ น้ำมันขาด ก็มาฉีดบำรุงเอาที่หลัง ที่จริงอ่ะ มันเต็มต้นเลยนะทุกคน เต็มแบบ อุ้ย คือ ด้วยที่อายุเขาก็หลายปีแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าก็มาให้น้ำผิดนะคะ คือเรา ถอดน้ำเร็วเกิน ก็เลยทำให้น้องร่วงนะคะ นี่ก็ร่วงเกือบหมดแล้ว เหลือนิดเดียวเอง ก็เลยคิดว่าเหลือเท่าไหร่ก็เอา อีกต้นหนึ่งนี่ก็เพี้ยไฟลงนะคะ อยู่ทุนติดห้องน้ำพุ่น เพี้ยไฟลงทุกคนเอาบ่ทัน ก็ปล่อยให้เอาใหม่ ปีหน้าเอาใหม่ เป็นเป็ดก็ออกซะ ไว้ก็ไม่สวย ไปนะทุกคนวันนี้ ตัวที่เป็นดอก ดอกไอ้มะเขือพวงใหญ่แล้ว เราให้ห้าสิบวันเว้นวัน ขนาดนี้ ให้ ยี่สิบ วันเว้นวัน แล้วก็ขนาดอ่าขนาดใหญ่เราให้เบอร์ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เราจะเพิ่มเป็นสามสิบ สามสิบวันเว้นวัน เพราะว่าให้ ให้ ยี่สิบรู้สึกว่า มันแดงๆ ก็จะมีต้นเดียวๆของเราเนี่ย ตอนนี้ก็สามสิบวันเว้นวัน ได้ไม่เยอะนะคะร่วงหมดทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไปรดสวนกันก่อน